ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม โอ เค ด้วยนะครับ ช่องที่ เป็น ที่ที่ที่แบบผมอะ ที่ว่าอาชีพแบบผมอะนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับ
จริงเหรอ
อยู่กับ อยู่กับผมโอ๊คครับ กับ Minecraft นะครับ
ไม่ไม่ไม่จริงเหรอจริงเหรออยู่กับโอจริง
วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟนะครับผม
ไม่ไม่ต้องรีวิวไม่ต้องซื้อไม่ต้องรีวิวทั้งนั้นอะไรอยู่อะไรอยู่
รีวิวเซิร์ฟนะครับผม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เซิร์ฟ Minecraft นะครับ
ไม่ไม่ไม่
ก็มีทั้งมินิเกมเอ่อ
ไม่ไม่
ฆาตกรก็มีนะครับ
ไม่ต้องเกมอะไรทั้งนั้นแหละไร้สาระ
โอเค ก็มาดูเลยนะครับผม
ไม่ไม่อย่าดูอย่าดูอย่าดูอย่าเชื่อมันมันไม่มีอยู่จริง
นี่ก็คืออ่าไอ
ไม่มันคืออะไรอ่ะ
ไอดีเซิร์ฟอะไรนะครับผม
ไม่รู้ดิไม่รู้ซื้ออะไรเหมือนกัน
นี่คือไอดีนะครับผม
ไม่
แล้วก็เข้าไปครับ
ไม่ไม่ต้องเข้าไปอ่ะเดินไปก็ได้
โอเคเข้าไปแล้วครับ
ไม่ต้องเข้ามาออกก็ได้
รอแป๊บนึงนะครับผม โอเคพอมาที่แล้วครับ เราต้องล็อกอินนะครับผม ก็คือสมัครครับ สมัครแค่ครั้งเดียวพอครับครั้งอื่นไม่ต้องสมัครเลยถ้าเกิดว่าเราไม่สมัครเราก็ไม่สามารถเข้าในนี้ได้นะครับผม มันจะวับไปนะครับผม ก็วิธีการสมัครก็คือเอ่อ ทับนะครับ R E G I S T E R นะครับ แล้วก็เอ่อ เอาเป็นใส่ตามผมเลยนะครับ ใส่ตามผมเลย
ไม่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 ต้องใส่ตามมันอย่าไปเชื่อมันมันหลอกลวง มันแค่เด็กคือถ่ายคลิป
แล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งครับผมไม่รักใส่อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มันแค่เด็กคือถ่ายคลิปอย่าไปเชื่อมันเลย
โอเคครับ ก็สมัครได้แล้วนะครับผม
ไม่ไม่ต้อง
พอเสร็จแล้วก็เข้ามาที่ประตูน้ำนะครับผม
อย่าไปเชื่อมัน ไม่ไม่เชื่อไม่ต้อง
เข้ามานะครับ
ไม่ไม่อยากเข้าทำไมอ่ะ
มันก็จะวาร์ปให้นะครับผม
ไม่อย่าวับเชื่อค่ะ
โอเคครับมาแล้วครับ โอ้ย พอมาแล้วนะครับให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับผม
โอ้ย เขาเล่นแต่อาชีพ summoner อะไรเนี่ยไม่เอาหรอกเล่น assassin ดีกว่าว่า
นี่ก็จะเป็นมินิเกมเบสบอลนะครับผม
จริงเหรอนี่เกมวิ่งบอลจริงเหรอ เล่นได้ไหมอ่ะ
เอ่อพอรูปดาบ อันนี้นะผมให้เรากดเข้าไปครับโอ้ย
อันนี้อะไรอันไหนอ่ะ
โอ้ยกระตุก
กระตุกอะไรเหรอ
แต่ให้เราเข้าไปในนี้ครับ
อะไรอะไรอะไรเหรอ
จะเป็นรูปดาบครับ
รูปดาบตรงไหนเหรอ
เออ ครับ อันนี้ก็จะเป็นมินิเกมฆาตกรนะครับ
จริงเหรอมินิเกมฆาตกรมีด้วยเหรอ จริงเหรอ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมินิเกมเอ่ออะไรวะ
เอออันไหนหรอ
อะไรวะลืมมินิเกมอะไรแล้ว
ไม่รู้ดิเออ
พูดไม่ถูกครับ
เออ
คือเป็นมินิเกมที่ว่า
อะไรหรอ
เริ่มแรกจะให้เราดู
อะจริงเหรอ
ดูว่ากล่องตรงไหนครับ
โอ้ยหรอ
แล้วก็ให้
อะไรหรอ
ให้กดที่กล่องครับแล้วมันกล่องก็จะแตกไปนะครับ
อาจจะบาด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 า
แล้วก็มันจะมีทั้งดาบทั้งธนูเลยนะครับผม
แล้วก็ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
ทั้งดาบทั้งธนูเลยนะครับ
ไหนอ่ะ
ในเกมนี้นะครับผม
มองไม่เห็นอ่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
เออจบได้แล้วจบได้แล้วโอ้โหฟังบทนานแล้ว
ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ไม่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 ต้องกดให้มันกดกด dislike แล้วก็กด unsubscribe กด
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ
report มันด้วยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ กด report มันอย่า report
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไม่กดเท่ากับ ไม่ให้กำลังใจมันไม่มี